มีคนมาใช้นะคะ แล้วก็สามีโมโหมากเลยนะคะ
Ja, weg.
Ja, okej. Jag ska göra så här också. Filmen.
Mhm.
วันนี้เราออกมาเดินนะคะ เดินออกกำลังกายท่ามกลางหิมะตก ฟ้าครึ้มมาก ดูบรรยากาศวันนี้
Überall Deutsche.
Ja. Går i skogen.
Ja.
<laughs>
Ja, ist wieder
Ja, lite mörk.
Ja, lite.
Ja.
Ja.
Grann. Det här grann.
Ja.
ต้นสนใบแหลม ป่าต้นสนใบแหลมนะคะ มืดมาก มืดเลย มาเดินคนเดียวเราไม่กล้ามานะคะ แต่เดินในฟินแลนด์นี่คือปลอดภัยมาก แล้วก็ในป่าก็จะมีบ้านคน หิมะตก ข้างหน้าก็จะเป็นทะเล ค่ะ แล้วก็ระหว่างสองข้างทางก็จะเป็น บ้านคน ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆทะเลมันก็จะโดนลมพัด แล้วก็ล้มนะคะทุกคน นี่ บ้านในป่า เป็นเรื่องปกติมากนะคะที่ฟินแลนด์